สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำช่วงครึ่งเดือนแรกกัน ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มกราคม ของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 13 มิถุนายน แต่หากท่านผูกดวง วางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีพฤษภคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย และขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงภาพรวม แนวทางในการวางแผนชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของท่าน หากท่านเดินได้ถูกทางแล้ว รับรองว่าจะมีกำไรเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีดาวใหญ่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่นะคะ คือดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดีในภพลาภะส่งผลให้วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้ แม้ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ในที่สุด เหตุเพศภัยเคราะห์ร้ายต่างๆ จากหนักจะเบาลงนะคะ และยิ่งมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความอดทน อดกลั้น การต่อสู้ ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ได้โคจรอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดีอีกดวงหนึ่งด้วยทำให้ผลักดันให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้ ที่ต้องต่อสู้ ดิ้นรน ฟันฝ่า และอดทนกับเหตุการณ์ต่างๆที่ถาโถมมา จะทำให้ท่านรับมือได้ และมีความก้าวหน้าด้วยนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยเพราะดาวพระเสาร์ดวงนี้ โคจรอยู่ในภพสุภะ สุภะคือความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ความโดดเด่นในชีวิตของท่าน แต่หากท่านไม่ย่อท้อนะคะ สู้ไม่ถอย โอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จเนี่ย จะเกิดกับท่านที่มีความมุมานะ อดทน ฟันฝ่าอย่างแน่นอน สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือน หรืออยากจะแนะนำก็คือการที่มีดาวพระอังคาร โคจรถอยหลังและโคจรเป็นประคืออ่อนกำลัง ได้โคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ และมีดาวพระมฤตยู คือภัยอาเพศโคจรร่วมกับดาวพระราหูแบบนี้ท่านเองต้องระวังอย่าได้ไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างเด็ดขาดอย่าเสี่ยงกับสิ่งใดๆทั้งสิ้นเพราะหากท่านทำเรื่องไม่ดีอาจจะส่งผลเสียมาสู่ตัวท่านแบบเต็มๆเลยและช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์ความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นมากเกินไปก็ไม่ดีทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบเพราะการที่ดาวพระมฤตยูนะคะโคจรร่วมกับดาวพระราหูในภพวินาศภพวินาศนี้เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันตั้งตัวและการที่ดาวพระอังคารคือดาวแห่งภพวินาศนี้โคจรมาทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุตนุคือตัวตนท่านแน่นอนว่าเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจากตัวท่านเองนี่แหละไม่รอบคอบหรือเผลอเลอหรือคิดถึงเรื่องแต่ได้ฝ่ายเดียวไม่คิดถึงฝ่ายเสียด้วยนะคะผลเสียก็จะตามมาสู่ตัวท่านด้วยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะดีไม่ดีท่านใดนะอาจจะตกกระไดพลอยโจรไปกับคนอื่นไปกับเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำแต่คนอื่นนะเป็นเหตุทำให้ตัวเองเนี่ยต้องได้รับผลด้วยเรียกว่าคนอื่นมาทำเหตุไม่ดีให้ตัวท่านเพราะฉะนั้นนะคะใครชวนไปทำอะไรในช่วงนี้ต้องคิดให้รอบคอบประกอบกับดาวประจำตัวของท่านเองก็คือดาวพระศุกร์ได้โคจรมีตำแหน่งเทวีโชคโดยโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วยซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยและโคจรอยู่ในภพสุภะทำให้ระยะนี้นะคะทำอะไรก็มักจะเจอคนคอยขัดแข้งขัดขาคอยตำหนิคอยขัดหูขัดตาท่านอยู่นะคะหรือบางท่านนะก็ถูกเอาเปรียบหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องจำยอมเพราะทำอะไรมากไม่ได้ไม่มีประโยชน์เกิดขึ้นนะเพราะบางเรื่องเนี่ยยอมได้ยอมไปก่อนระยะนี้ท่านควรต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทำของตัวเองให้ดีที่สุดอย่าให้มีปัญหาจะดีที่สุดแล้วท่านจะรอดปลอดภัยขอให้เชื่ออาจารย์นะทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวแห่งโชคลาภคือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองได้โคจรเกื้อกูลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภดีอยู่ทำให้ท่านเองจะมีโชคมีลาภเข้ามาให้พอหอมปากหอมคออยู่บ้างตามวาสนาแต่ละคนด้วยหรือ บางท่านก็อาจมีโชคมีลาภจากทรัพย์สินที่ดินมรดกยวดยานพาหนะหรือขายที่ขายทางขายอสังหาขายทรัพย์สินที่เป็นชิ้นใหญ่ๆหรือว่าขายรถขายบ้านได้นะคะหรือมีโชคกับของเก่าของมือสองพวกนี้ด้วยบางท่านก็ได้เงินประกันเงินมรดกหรือเงินที่ค้างจ่ายมานานก็มีโอกาสได้รับในช่วงนี้แต่การที่ดาวการเงินที่แท้จริงของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้คือดาวพระพุธได้โคจรเป็นประคืออ่อนกำลังและแถมช่วงวันที่1จนถึงวันที่10มกราคมดาวพระพุธดวงนี้คือดาวการเงินของท่านยังโคจรถอยหลังอีกด้วยโดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ในภพมรณะทำให้การเงินรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายรออยู่หรืออาจใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของท่านบางท่านก็อาจใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนภายในครอบครัวเรื่องสุขภาพหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอาจจะเสียหายชำรุดเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเกิดการเสียหายต้องซ่อมนะคะต้องปรับปรุงแก้ไขเกิดขึ้นหรือใช้จ่ายไปกับบุตรหลานบริวารของท่านและการต่อรองพูดคุยเจรจาใดๆในช่วงนี้ก็จะดูเสียเปรียบอยู่บ้างนะและท่านต้องระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านเนี่ยเสียหายสูญหายตกน้ำหรือเป็นสนิมด้วยนะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้รัดกุมให้ได้มากที่สุดอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและไม่ควรลงทุนใดๆด้วยประการทั้งปวงหากท่านเชื่ออาจารย์รับรองว่าท่านจะรอดปลอดภัยเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็กทันทีทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนี้แลดูวุ่นวายอยู่พอสมควรเพราะดาวการงานของท่านคือดาวพระราหูได้โคจรอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวพระมฤตยูที่โคจรถอยหลังอยู่ด้วยส่งผลให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นต้องเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ อาจจะถูกยัดงานหรือถูกเอาเปรียบในเรื่องของการงานจากคนมีตำแหน่งหรือจากคนมีอำนาจงานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะล่าช้าส่งผลให้ไม่เป็นไปตามแผนหรือกระบวนการที่ท่านได้วางไว้ด้วยเพราะฉะนั้นท่านต้องวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีนะคะและตัวท่านเองเนี่ยต้องวางตัวดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ระวังจะไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ง่ายๆด้วยทางด้านเจ้าของกิจการระยะนี้บอกเลยว่า บริวารของท่านเนี่ยยังคงพึ่งพาไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นงานต่างๆที่สำคัญสำคัญ หากท่านทำได้ท่านรับผิดชอบไปนะคะ อย่าไว้ใจบริวารของท่าน เพราะเหตุที่บริวารของท่านเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ตรงตามที่ท่านต้องการก็ได้ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าหรือกิจการการค้าการขายในช่วงนี้ ก็จะเจอลูกค้าเรื่องมากเรื่องเยอะด้วย ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆอดทนไปก่อน เพราะเป็นแค่จังหวะของดวงดาวในช่วงนี้เท่านั้น ทางด้านความรักคนโสด ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในช่วงนี้นะ ก็ขอให้ดูใจและศึกษากันไปก่อนจะดีกว่า ทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะ ทั้งคุณและคู่ครองอาจจะอยู่ในสภาวะความเครียด หรือยุ่งกับเรื่องของการทำมาหากิน จนไม่มีเวลาให้กันและกัน และที่อาจารย์ต้องเตือนเลยคือเรื่องอารมณ์ของทั้งคุณและคู่ครองอาจจะเหวี่ยงสวิงง่าย ก็ขอให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองซึ่งกันและกันให้ดีก็แล้วกัน และอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่รีเทิร์นย้อนกลับมาทับดวงเมืองของเรา แบบนี้จนถึงวันที่ 8 มีนาปี 66 และการรับมือกับดาวพระราหูนะคะ ที่ยกย้ายราศีมาทับ จุดเกิดดวงเมืองของเรา ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงเดือนตุลาปี 66 นี้ หากชาวลัคนาราศีพฤษภจะไปรับมือกับดาวทั้งสองดวงนี้ที่โคจรอยู่ในภพวินาศของท่าน จะรับมืออย่างไรท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกพลังงานบวกที่เติมเต็มดีๆให้กันเสมอมา ขอบคุณทุกการกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ